สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูปูพร้อมแล้วนะคะสำหรับการมาแบ่งปัน การวาดรูปกันนะคะ คือขาตั้งกล้องขาตั้งโทรศัพท์พร้อมแล้วนะคะ ก็เลยมา สามารถแสดงการวาดรูปให้เห็นได้เลยอย่างชัดเจนนะคะ ก็อันดับแรกนะคะครูปูก็ขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีกระดานลองเขียนนะคะ มีตัวหนีบที่หัวเรียบร้อย เราอาจจะใช้ <coughs> กระดาษ A4 หรือว่ากระดาษถ่ายเอกสารก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ดินสอ HB นะคะสำหรับการฝึกเส้นนะคะ มียางลบ แค่นี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดรูปตอนแรกของเรานะคะ แล้วครูปูจะค่อยแนะนำไปทีละอย่างนะคะ อันดับแรกนะคะครูปูขอแนะนำวิธีการจับดินสอก่อนนะคะ การจับดินสอสำคัญมากนะคะ จับลักษณะนี้นะคะ แล้วก็ให้ใช้สันมือนะคะ แนบกระดาษนะคะ สันมือของเราเนี่ย เวลาเราลาก เส้นนะคะ ให้สันมือค่ะ ลื่นอยู่ตลอดเวลานะคะ เลื่อนไปตามกระดาษเลยค่ะ แล้วมันจะทำให้เราสามารถ บังคับข้อมือได้นะคะเนี่ยเป็นหลักการง่ายๆนะคะ ที่ครูปูได้เรียนรู้มาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะแบ่งปันนะคะ มันก็เป็นเคล็ดลับสำคัญเหมือนกันนะคะ ในการจับดินสอแล้วก็ลากเส้นโดยการวางสันมือแนบกระดาษนะคะ อันดับแรกนะคะครูปูก็อยากจะ ให้เรามาฝึกเส้นกันก่อนนะคะ เรามาฝึกเส้นกัน ฝึกเส้น วงกลมนะคะ วงกลม เวลาเราจะวาดวงกลมเนี่ย ให้เราใช้สันมือ หมุนไปรอบๆเหมือนกันนะคะ ให้เราใช้สันมือ หมุนไปรอบๆนะคะ เวลาเราวาดฝึกวาดวงกลมนะคะ ให้ใช้สันมือ ถ้ารูปใหญ่นะคะ เราก็ลากสันมือไปให้กลมนะคะ ฝึกวาดวงกลมนะคะ ค่ะ เพื่อบังคับข้อมือให้แข็งแรงนะคะ ให้เราฝึกเส้นก่อนอันดับแรกนะคะ ต่อไปก็เป็นเส้น ตั้งฉากนะคะ เส้นตรงนะคะ ให้เราลากลงมาเลยค่ะ ลากเส้นตรงลงมาเลยนะคะ ค่ะ วิธีลากเส้นนะคะ ฝึกเส้นก่อนนะคะ ฝึกเส้น อันดับแรกก็คือ ฝึกเส้นลากสันมือลงมาตรงๆนะคะ ใช้ความรู้สึกนะคะ ลากสันมือลงมาตรงๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นเส้น แนวตั้งนะคะ ต่อไปเส้นแนวนอนนะคะ วิธีลากเส้นแนวนอนนะคะ ให้เราใช้สันมือลากไปตรงๆเลยนะคะ แล้วก็จับ ดินสอให้แน่นนะคะ แล้วก็ลากสันมือไปตรงๆนะคะ เนี่ยค่ะ ฝึกเส้นก่อนนะคะ พยายามฝึกเส้นนะคะ นี่คือการฝึกเส้นของเรานะคะ และต่อไปก็เป็นเส้นคดนะคะ เส้นคดนี่นะคะ เส้นคดนี่ค่ะ เราก็ลากสันมือไปนะคะ ฝึกเส้นคดนะคะ เนี่ยค่ะ เราฝึกเส้นกันก่อนนะคะ และต่อไปก็เป็นเส้นวงรีรูปไข่นะคะ เส้นวงรีรูปไข่ เดี๋ยวครูปูจะเขียนให้ดูอีกทีนะคะ ว่ายังไงนะคะ วงรีรูปไข่นะคะ เราฝึกเส้นนะคะ เส้นครึ่งวงกลมนะคะ ฝึกให้โค้งสวยนะคะ เพื่อบังคับข้อมือให้แข็งแรง ให้แข็งแรงนะคะ วิธีการวาดนะคะ วงหงายบ้างคว่ำบ้างนะคะ ลองฝึกดูนะคะ ฝึกให้ได้ข้อมือ ต่อไปก็เป็นเส้นฟันปลานะคะ เส้นฟันปลาก็ลักษณะนี้ค่ะ ลากไปลากสันมือขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็กลับมานะคะ กลับมาสันมือก็วิ่งไปข้างหน้าเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือลักษณะการฝึกเส้นนะคะ 9 เส้นนะคะ ครูปูก็จะต่อไปก็เป็นเส้นเฉียงนะคะ เส้นเฉียง เส้นเฉียง 45 องศานะคะ ให้ลากนะคะ ให้ปลายเส้นนะคะ ให้ปลายเส้น เท่ากันหมดเลยนะคะ แต่ห้ามขีดเส้นนะคะ ให้เราบังคับข้อมือให้ได้นะคะ นี่ค่ะ คือการฝึกเส้นนะคะ ฝึกนะคะ อาจจะลากไปทางนี้ก็ได้นะคะ ลากลง ลากขึ้น ลากลง ก็สลับมาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำให้เราได้เส้นที่สวยงามนะคะ การฝึกเส้นนะคะ ก็เราลองฝึกเส้นดูนะคะ เส้นคดเส้นอะไรเนี่ยค่ะ แล้วก็ลองฝึกดูนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูปูก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้ทุกคนลองไปฝึกเส้นกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ ครูปูหวังว่าจะเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปให้กับทุกๆคนนะคะ ฝึกวาดเส้นมาก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ